สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกับ การส่งมอบแทรกเตอร์ L5018 SPME Metallic Edition นะครับ สีส้มลาวารุ่นฉลอง 45 ปีสยามคูโบต้า วันนี้เป็นวันที่ 1 ของเดือน 6 นะครับ มิถุนา เป็นวันแรกของเดือน ก็รับรถกันไปครับ วันนี้วันธงชัย ส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดตราด เป็นรถคันแรกของจังหวัดตราด แล้วก็เป็นคันแรกของจันทบุรีด้วย
เส้นทางที่ฝันกับทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน เธอมีผลต่อหัวใจมาเนิ่นนานสักแค่ไหน แต่ฉันเก็บเอาไว้
เมื่อมาถึงบ้านลูกค้าเราก็ตกแต่งด้วยการติดโบเพื่อความสวยงาม ฉลองการส่งมอบรถคันแรกของจังหวัดตราดนะครับ L5018 SPME อย่างที่ทราบกันนะครับ รุ่นนี้จะผลิตอยู่แค่ 1,000 คัน แบ่งกัน ระหว่างครับก็คือ 50 แรง แล้วก็ 40 แรงเท่านั้น 2 รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากที่เรานำรถลงมาเราก็จะถ่ายรูป ส่งมอบให้กับลูกค้า เป็นธรรมเนียมที่เราทำกันเป็นประจำนะครับสำหรับ การส่งมอบรถ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการแนะนำ ตัวรถ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่อพ่วงตามมาตรฐานการแนะนำส่งมอบของสยามคูโบต้า ดูรอบตัวรถ นะครับดูรอบตัวรถ ดูความพร้อมของรถ เช็คจุดต่างๆ แนะนำวิธีการดูแลรักษา การใช้งานอย่างถูกวิธีเพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานของรถแทรกเตอร์นะครับ ลูกค้าบอกว่า อาจจะ นำรถไปเข้า ทำสีตัวชุดใบมีดให้มันเป็นสีเดียวกับล้อนะครับ เพื่อ ความสวยงาม เพราะว่าสีมันจะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากันลูกค้าบอกว่าระหว่างสีเดิมกับสีตัวรถนะครับ หน้าปัดเป็นดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมเท่าไหร่ เป็นสี ที่ ออกเป็นแดงๆ แต่ว่าถ้าอยู่กลางแจ้งนะครับ โดนแดดก็จะเป็นสีส้ม หลังจากที่แนะนำส่งมอบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกอย่าง ทำได้ครบตามกระบวนการ ส่งมอบของสยามคูโบต้าแล้วเราก็จะนำรถเข้าจอดในโรงรถให้กับลูกค้านะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถ สอบถามข้อมูลการดาวน์การผ่อนมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะมีส่ง L4018 SPME อีกคันหนึ่งนะครับหลังจากคันนี้ ก็อย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ